ซื้อเอง
ซื้อไว้จ้ะ
บ่บ่บ่ซื้อมาซื้อตะแก้วเลย
เอาแต่แก้วกาแฟอย่างเดียวป่ะ ช้อนป่ะ ที่ขน ที่ขนกาแฟ
บ่บ่เป็นหยังบ่เอาก็ได้ เพราะว่าเขาเจ้าใส่ใส่ใส่อันนั้นมาก็ได้
อ๋อถุงนั่นเหรอวะ ใส่ซองกาแฟก็ได้
เขาเจ้าใส่ซองกาแฟก็ได้
กาแฟมีบ่แม่หลายอยู่บ่
ซื้อมาเมื่อวานซื้อ
ดูดิแม่ดูดิมีบ่
เบิ่งว่าแม่ก็ ชงกาแฟ ชงกาแฟยังหลาย
กาแฟหลายอยู่บ่บ่
บางคนนี่เป็น
ยังอยู่บ่
บ่ บ่ใช่บ่ใช่
ดอกไม้ธูปเทียนที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คืออยู่ณวัดพระนิรนาม พระห้าสามแปดนะครับผม นี่คือบรรยากาศดอกไม้ธูปเทียน เพื่อจะไปไหว้ปู่ตาเดียวครับ เชิญเชิญนะพี่น้องเด้อ มีอะไรก็สอบถามเข้ามาครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือฐานของพระพุทธรูปที่ม้วนออกครับ เพื่อจะสร้าง ปูตาเดียวครับ พี่น้อง นี่ก็คือ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์และก็หลุมศพของพ่อปู่ตาเดียวครับ อยู่ข้างล่างนี่แหละครับ อยู่ใต้นี่แหละ เพื่อเก็บภาพนี้ไว้เป็นที่ระลึกต่อไปนี้ก็คงจะ มีภาพของ ปูเหมือน ของปูขึ้นณที่นี่ครับผม ข้างหน้าที่เห็นนี่คือญาติธรรม ศรัทธาสายบุญของพระนิรนามพระห้าสามแปดครับ เดินทางมาจากเพชรบูรณ์ครับ สองคันรถตู้เต็มๆเลยครับ มาโดยใจเปี่ยมล้นโดยศรัทธาครับ เพิ่นเดินทางมาครับ ยินดีต้อนรับครับ พระอาจารย์นิรนามกาถามไทย หรือว่า สายบุญเพิ่นก็ได้สอบถาม แก้ไขปัญหาชีวิตผู้ใดของอกของใจเรื่องอันใดก็มาถามเพิ่นใดครับ เพิ่นมีตาทิพย์หูทิพย์เนาะครับ พระอาจารย์ก็ได้ ห้าสามแปดมี คำถามอันใดที่ สงสัยในชีวิตประจำวันหรือ มีปัญหาชีวิตสิ่งใดต้องการทราบในตัวของเจ้าของก็เรียนเชิญนะท่านเด้อ ครับ ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยครับท่านครับครับ ทุกคนก็มีความปลาบปลื้มยินดีครับที่ได้มาพบพ่ออาจารย์ตัวเป็นๆครับ กับประมาณนี้ครับผม ครับ ครับ ครับบุญผลา พาโชคขอแนะนำ หมายเลขสวยๆตัวเลขงามๆนะครับเด้อหกสี่เก้าที่ขีดเส้นใต้ไว้นี่คือให้เน้นนะครับเด้อ เจ็ดห้าครับสองตัว แล้วก็ในณขณะนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงว่า อาจารย์วิชัยเพิ่นว่า ทางพระ นิรนามก็บอกว่าหกเนี่ยเปลี่ยนเป็นสี่ครับ ลงสี่ครับเป็นสี่สี่เก้า แล้วก็เจ็ดห้าครับผม เลขหกเปลี่ยนเป็นเลขสี่เด้อพี่น้องเด้อตามติดบุญผลา พาโชคไว้ครับมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีสถานการณ์อะไรใหม่ๆก็สินำเสนอครับ อย่าพลาดเด้อครับเด้อกดไลค์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับเด้อ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับในว่าเฮาครับ คือว่า บ่ถิ่มบ่ปากันทุกช็อต ทุกสถานการณ์นะครับณที่นี่ครับ เมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์แปลกที่บุญผลา พาโชค แอดสีเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้มีสายดำมา มาสามสี่ท่านนั่นแหละ ก็ว่าเฮาเมืองพระรูปลักษณ์ภายนอกก็ว่าเจ้าของน่ะมาดีนะเนาะ ก็คือ ผู้ใดเห็นรูปลักษณ์ภายนอกก็ว่ามาดี แต่ว่า ทางในเพิ่นน่ะสู้กันครับพระอาจารย์สามห้าแปดครับ คือเพิ่นมาแบบสายดำนะครับ เพิ่นมาบ่หวังดี แล้วก็มีผู้ใกล้ชิดของพระอาจารย์น่ะรู้อยู่ ครับก็พากันต่อต้านพอสมควรสู้กันทั้งกำลังภายในนะครับพี่น้อง ที่ภพภูมิที่เฮาบ่ บ่สัมผัสได้ใน บุคคลธรรมดาเนาะ บัดนี้เพิ่นก็สู้กันช่วงบ่ายเด้ครับโอ้เพิ่นจนหมดแห้งไหมครับ อันนี้ก็เว้าเป็นเรื่องที่ว่าน่าเหลือเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์อีหลีครับ เพิ่นเมื่อยเพิ่นล้าหลายว่าซั่นว่าหลังจากพวกนั้นไปเพราะว่าเขาบ่ได้มาดีครับเขามาขอบารมีดูดเอา ดูดเอาบารมีของเพิ่นนั่นไหมสู้กัน คือโดยไม่ได้รับอนุญาตครับมาซุ่มๆมาแบบว่า บ่ได้กล่าวว่าเจ้าของสิเฮ็ดหยังไป ครับบ่ได้บอกทางพระอาจารย์ห้าสามแปด ของเฮาครับบ้านเพิ่นก็ โอ้มันเป็นเรื่องเล่าที่ น่า น่าสะพรึงน่าสะพรึงกลัว แล้วก็บ่สมควรอย่างยิ่งครับผู้ที่มาก็ได้มาประสงค์ร้าย ก็ว่าสิมา ประสงค์ว่าจะมาดูดดูดเอาบารมีดูดเอา ศีลหรือว่าดูดหลายๆอย่างในตัวของพระอาจารย์นะครับ อาจจะ มาดูดเอาตาทิพย์หูทิพย์ของเพิ่นก็ได้ครับสิ่งที่เพิ่นเห็นครับ เพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เว้าไปโดยที่ ที่ว่าบ่รู้ครับศรัทธาญาติธรรมมานี่เพิ่น เพิ่นสัมผัสหรือว่าเทียบกับปู่ปู่ลงมาเทียบเราได้จังซี่นะครับ เพิ่นเว้าจากคำบอกของปู่คันเพิ่นสงสัยอันใดเพิ่นก็ถามปู่ครับ นั่นล่ะพี่น้องผมก็มีเรื่องนำเรียนพี่น้องให้รับทราบแบบนี้ ครับ ก็เป็นสิ่งที่วิเศษในตัวของ พระนิรนามห้าสามแปดเฮาว่าเพิ่นรู้เพิ่นเห็นครับ ผู้ใดมาดีมาบ่ดีครับ เขาไปหาเพิ่นแล้วแล้วโอ้สู้กันบักอย่างใหญ่เลยครับเมื่อวาน อืม มีผู้หนึ่งเพิ่นสัมผัสได้เนาะ เจจินดาแล้วสัมผัสได้ เราก็ไปเอิกอากเอิกอากอยู่พุ่นโอ้เราดูดเจจินดาคือกันเจจินดาโดนก้อน เกือบบ่รอดกันครับเมื่อวานพระอาจารย์หลังจากนั้นก็ขอ โตพักผ่อนครับบ่ไหวสู้นอนเมเองแมงเลยเล่าก็ได้ บาดปู่ก็เลยเข้ามาซอยครับ หลังจากนั้นกับเด้อพุ่นได้ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่ ปาฏิหาริย์ครับอัศจรรย์สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเนาะ แอดก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กระดิ่งไว้ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจช่อง บุญผลา พาโชคครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้ สักก่อนเนาะคลิปหน้าค่อยพอกันใหม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ